ถ้าคืร้อยมาก็สามพันสี่พันะไมนต่างต้องพัดกว่าแต่ถ้าไม่ถูกใจเราก็ชิบหายแค่นั้นแหละซืน้หออโบกูมีโฮมฮะเสีอยใครวะเสียกวะไอตเสียกไอตไอตไอเลลู่แน่เว้นเอ็นขาเออขา โอเคลง่ยันตไม่ได้ใส่หูฟังด้วยเอาไยันลไม่รู้เรื่องอะแกเครื่องยันนั่นน้อง แม่เอ้ยขอแค่อย่าคุยโทรศัพท์แบบนี้แบบเพื่อนอยู่แล้วเสียงเสียงท่อเสียงรถมันดัง